ให้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตั้งติดตั้งให้ครอบคลุมต่อไปนะครับ ประเด็นที่สี่ก็ให้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจอำนวยการจราจรนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเด็นสุดท้ายนะครับก็สั่งไปยังกระทรวงการคลังนะครับ ให้พิจารณาแนวทางสนับสนุนงบประมาณนะครับ ในด้านการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเรียนท่านประธานครับ
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ผู้แทนของกรุงเทพมหานครนะครับกระทรวงผู้แทนของกระทรวงคมนาคมนะครับท่านสุทิน มั่งนิมิตนะครับแล้วก็ของกรมทางหลวงนะครับ คุณจักรภพวัชรมนเทียนนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัย คุณเจรยุทธ์ตั้งไพศาลกิจนะครับจากกรมทางหลวงชนบทแล้วก็คุณนฤเดชแตงทองนะครับ จากกรมการขนส่งทางบกแล้วก็กรมการ ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นคือคุณเจตเสียงลือชานะครับแล้วก็กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนายวิทยาจันเสนะนะครับผู้อำนวยการกองบัญชาการความปลอดภัยทางถนนนะครับแล้วก็ทาง ท่านดรพิชัยนะครับธานีรัตนานนท์นะครับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ทาง สำนักนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรนะครับคุณสุกิเกตอภิรักษ์นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีผู้แทนจากนอกหน่วยมาประชุม มากนะครับในส่วนของตรเองก็จะมีท่านผู้ช่วย ปรีชาเจริญสายยานนท์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางท่านรองธีรสาร ตัวแทนของทางนครบาลแล้วก็ทีมงานของ สจรตรนะครับท่าน คุณตองเอกลักษณ์นิ่มทางการนะครับท่านรองนิติธรนะครับ
นโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาตินะครับ หรือนปถนะครับ ซึ่งประชุมเมื่อวานเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ซึ่งที่ประชุมมีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณประธาน
จากกรมการขนส่งทางบกแล้วก็กรมการ ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นคือคุณเจตเสียงลือชานะครับแล้วก็กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนายวิทยาจันเสนะนะครับผู้อำนวยการ